เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเวลาเราจะไปอ่านหนังสือข้างนอก ที่ที่มีคนเยอะๆ ไปกินอาหารตามห้าง หรือว่าไปเล่นฟิตเนสที่ยิมเราถึงทำอะไรแบบเนี้ยอ่านหนังสือกินข้าวหรือออกกำลังกายเนี่ยได้มากกว่าการที่เราอยู่ที่บ้าน อยู่คนเดียว มันมีที่มาที่ไปยังไง เดี๋ยววันนี้มาเล่าให้ฟังใน เด็กจิตเล่าเรื่อง อี พี สอง นะครับ ขอแนะนำคำว่า social facilitation ก่อน social facilitation เนี่ยมันคือการที่เขาเชื่อว่าการที่เราเนี่ยอยู่ท่ามกลางคนหมู่มากเนี่ย ยิ่งมีคนมากเท่าไหร่เนี่ยเราจะยิ่ง ออกแรงมากขึ้น มีพลังงานมากขึ้น ซึ่งมันจะนำไปสู่การที่เราอะสามารถแสดง performance ได้ดี กว่าปกติเวลาที่คนไม่ได้อยู่เยอะครับทุกคน ให้ลองนึกสภาพ อันนี้ขอยกตัวอย่างจากการทดลองแรกเริ่มของเรื่องนี้เลยครับ อย่าง ทิปเลตนะครับ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ละที่เขาได้ทดลอง แล้วก็ได้เล็งเห็นว่าการปั่นจักรยานเนี่ย เคยดูแข่งปั่นจักรยานไหม คือการปั่นจักรยานเนี่ยมันจะมีคนเยอะมากถูกป่ะ ที่เขาแข่งกัน เวลาเขาปั่นเนี่ย ทิปเลตเนี่ยได้สังเกตว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่าการแข่งขันเกิดขึ้น แล้วพอมันเกิดการแข่งขันเนี่ย ทุกคนเนี่ย ก็จะเปรียบเทียบระยะทางกัน แล้วมันจะเกิดการเปรียบเทียบระหว่างกัน ทำให้แต่ละคนเนี่ยต้องทำการแบบงัดพลังศักยภาพออกมาเนี่ยให้ได้มากที่สุด เพื่อที่เราอ่ะจะทำการเอาชนะคู่แข่งได้ อันนี้คือกลไกหนึ่งที่เขาเรียกว่าการแข่งขันเนาะ ซึ่งมันเป็นทฤษฎีตั้งแต่โอ้ ร้อย ร้อยกว่าปีมาแล้วเนาะ ซึ่งแต่มันเป็นจุดเริ่มต้นขึ้นมา ทีนี้เรากลับมาเรื่องของ ทำไมอยู่คนเยอะแล้วเราถึงจะทำอะไรได้ดีกว่าอยู่ที่บ้านหรืออยู่คนเดียว จากการทดลองของ ซาจองนะครับผม ก็ได้มีการบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันแบ่ง เป็นสองประเภทอีกเนาะ ก็คือเป็นประเภทที่ว่าเราเนี่ย มีคนดูรอบๆเนี่ยเราคิดว่ารอบๆเนี่ยเขากำลังดูเราอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วเราอ่ะต้องทำให้ดีที่สุด พยายามให้มากขึ้น เรียกว่า audience effect เนาะ audience ที่แปลว่าผู้ชมฮะ ส่วนอีก กลไกหนึ่งก็คือ การที่เราเนี่ยเห็นคนอื่นกำลังทำพฤติกรรมเดียวกับเราอยู่ เราเลย พยายามกลมกลืนกับเขา ทำสิ่งนั้นตามเขาหรือทำให้ดีกว่าขึ้นมา เหมือนกับเวลาเราไปฟิตเนส อะไรแบบนี้ครับ ที่เราจะเห็นคนอื่นโอ้เดินสายพานเล่น เวทกัน เราก็ทำตามด้วย ซึ่งสิ่งนี้เรียกว่า coercion effect ครับ ซึ่งเนี่ยแหละครับผมที่เรายกเรื่องของ การกินการออกกำลังกายมาด้วยเนี่ยแน่นอนว่า ในงานทดลองล่าสุดเลยในปี สองพันสิบห้า เนี่ยเขาก็เชื่อว่า เวลาเราไปกินข้าวนอกบ้านเนี่ยครับผมเราจะกินข้าวได้มากกว่าอยู่ที่บ้านซึ่ง มันก็มีที่มาจาก social facilitation นี่เองมันเลยเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเวลาที่เรามองว่ากลไกของสังคมเนี่ย มันกดให้เรา สามารถงัดศักยภาพ ของตัวเองมากขึ้นบวกกับในช่วงนี้ด้วยเนาะที่เราไม่ได้ออกไปไหนอยู่ที่บ้านเนาะบางทีเรา ห่างหายจากการไปเดินห้างไปฟิตเนส อะไรแบบนี้ครับ แน่นอนว่าเราก็ได้แต่หวังว่าให้สถานการณ์มันดีขึ้นเนาะ เราจะได้สามารถออกไปใช้ชีวิตได้ปกติ ใช้ชีวิตได้อย่างคุ้มค่าเต็มที่มากกว่านี้ครับ โอเคถ้าชอบเรื่องราวที่ เด็กจิตเล่าเรื่องมาเล่าในวันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Account Psyche.tourlife ด้วยนะครับในช่องทางทั้ง Facebook และ Instagram ของเราเนาะ ก็จะเป็นการสนับสนุนที่ ดีที่สุดนะครับผมเท่าที่ผมจะคิดออกเนาะ ก็ขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับจากสำหรับวันนี้สวัสดีครับ